รถนะ ล้อหลังแบะหมดเลยคาน โดนกระแทกข้างหลังชนจากข้างหน้า เนื่องจากอุบัติเหตุชน สิ่งของนะ สิ่งมีชีวิต ชนสุนัข แล้วก็ กระแทกกับเสาไฟทำให้คานสมดุลเนี่ยข้างหลังเสียหมดเลย เสียดุลหมดกินล้อทั้งสองด้าน รอยขีดข่วนมีข้างหน้า ไม่เขียนใบเคลม ข้างหน้าแตก ไฟแตกไม่เขียนใบเคลมให้ ข้างหน้าแตก รถซึ่งมาจาก การทำสีตัวถังใหม่สกบ8154รถสภาพสีโอเคครับเนี่ยตัวถังนี้ยุบเข้าไป ไม่เขียนให้ นะ ดู อันนี้ผมไปใส่กระจกมาแต่บอกก็คือกระจกแตกนี่คลอนหมดแล้ว ตัวนี้แตกหัก พวงมาลัยเสียศูนย์ ตอนนี้จอดตรงนะครับพวงมาลัยมันเอียงไปทางซ้ายเนื่องจากแรงกระแทก บริษัทประกันบอกว่าอะไรรู้เปล่าบอกไม่มีผล คุณชนแค่ข้างหลัง คนทำเคลมนี้ผมว่ามีปัญหาแน่นอน กับการใช้รถอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ขับมา2 ล้อผมมา4 ล้อนะ บอกชนมีปัญหาปุ๊บทำเคลมแค่ข้างหลัง จบ ตัวข้างหน้าเนี่ยนะ มีรอยขีดข่วน เนื่องจาก จะชนหรือ อะไรนี่แหละแต่มันเกิดเหตุ ก็คือการชน สิ่งของ ไม่ว่าเสาไฟหรืออะไรก็ต้องเห็นนะครับ ยางตอนนี้เปลี่ยนไป3 ครั้งแล้ว ข้ออ้างประกันก็คือบทบอกว่าให้รถจอดอยู่ที่นิ่ง รอประกันอันนี้ข้ออ้างของเขานะครับ ประมาณนี้ บริษัทประกันนะครับ บริษัทประกัน มิตรแท้ประกันภัยนะ มิตรแท้หรือมิตรเทียมก็ไม่รู้นะ ดูเขียนใบประกันมา โอ้โห เขียนไม่ครบครับ เขียนมาแค่นี้ ทำให้ผู้เสียหายนี่ อาจจะเสียหายถ้าซ่อมครั้งนี้ไม่สำเร็จคือเสียหายย้อนหลังอีก เงินประกันรับครบ ผมไม่ได้เคยขาดสักบาทนะ เดี๋ยวจะลงใน YouTube เนี่ย นะ เนี่ยล้อแบะมาเลย ไม่ได้เขียนให้ครับล้อแบะคานหลังๆพัง ไม่ได้เขียนให้ ไม่ดูแลกันเลย ถึงจะประกันแบบไหนก็แล้วแต่ว่าเรารับเงินไปแล้ว ดอกเบี้ยการเคลมอะไรพวกนี้ คุณก็ได้ ส่วนต่างไปแล้ว นะ มิตรแท้ประกันภัย2กบ8154ทำกับมิตรแท้ ไม่รู้นะ มันจะออกมา แบบลักษณะไหน